สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ 7 ครับ ถือว่าเป็นวันที่ 2 ในการ ทำงานเพลงนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราก็เริ่มเข้าห้องอัดกันประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างนักร้อง นักแต่งเพลง นักดนตรีผู้เรียบเรียง คือเจอกันครั้งแรกเลย แล้วก็ กว่าจะได้เริ่มอัดนะครับ ที่แบบผ่านแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร ก็เมื่อวานเราเสร็จกันประมาณเที่ยงคืนเนาะ น่าจะเที่ยงคืนครับ แล้วก็ ใช้วิธีการอัดแบบเป็นท่อนๆ นะครับ ทีละท่อนทีละท่อนแล้วอาจารย์นักดนตรีก็จะทำดนตรีใส่เรียบเรียงนะครับ ก็ถือว่าผลงานออกมาเบื้องต้นในเรื่องเสียงนี่ต้องบอกว่า เป็นที่น่าพอใจลุ้นกันทุกคำลุ้นกันทุกช็อตนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังเดินทางไปรับน้องหนูนะครับ นาคิริน เพื่อที่จะไปทานข้าวแล้วก็มาถ่าย MV ที่วิมานพญาอนันตนาคราช เอาเป็นว่าติดตามชมครับวันนี้ว่าเราจะได้พบเจอบรรยากาศอะไรกันบ้างนะครับเอาละครับ ตอนนี้ก็ พาน้องหนูนาคิรินมาทานข้าวนะครับ ที่ร้าน Lovely Cake นะครับ ดูสภาพได้เลยนะครับ หน้าขาวปากแดงตาลอยนะฮะ <laughs> นะครับ คนนี้กินอะไรลูก
สิบนิ้วลูกหลานขอ ขมากราบเคารพบูชา องค์พญานาค อหังวันทาเสสนามโห ปู่อนันตนาโค ข้าขอสาธุการ โอยภัยเป็นศูนย์รวมใจให้ลูกหลาน สายบุญหลั่งไหลมาดังสายทานก้มกราบสาธุการขอสืบสานตำนานธรรม
เอาตรงกลางก่อน มองฟ้ามองฟ้า ช่วง intro มองฟ้ามองนกมอง
สิบนิ้วลูกหลานขอ ขมากราบเคารพบูชา องค์พญานาค อหังวันทาเสสนามโห ปู่อนันตนาโค ข้าขอสาธุการ ใจให้ลูกหลาน สายบุญหลั่งไหลมาดังสายทานก้มกราบสาธุการขอสืบสานตำนานธรรม กรรมอันใดที่เคยทำก่อน เคารพบูชาองค์พญานาโค อหังวันทาเสสนา มโห ปูอนันตนาโคข้าขอสาธุการ
ช่วงนี้มองฟ้ามอง
มองฟ้าไปต้นไม้สวยนะ
วิว ไหว้จับ
มีเรือ
พ่อปู่
จับลูกแก้วได้จับได้
หันหน้า แสงครับเลย
อนันตนาคาราชาผู้เกรียงไกรช่วยปัดเป่าขอให้ภัยเป็นส่วนรวมใจให้ลูกหลาน สายบุญหลั่งไหลมาดังสายทานก้มกราบสาธุการขอสืบสานตำนานธรรม กรรมอันใดที่เคยทำก่อนมาด้วยกายใจวาจาขอขมาอโหสิ ขอน้อมนำกุศลธรรมในวันนี้กราบเคารพชุลี ปู่พญาอนันตนาคราช สิบนิ้วลูกหลานขอขมากราบเคารพบูชาองค์พญานาโค อหัง
ตัวนี้เล่นกับกล้องเลยนะไม่ต้องแบบว่า
วันทาเส สนา มโห
ต่อเลย
ปูอนันตนาโคข้าขอสาธุการ หลั่งไหลมาดังสายทานก้มกราบสาธุการขอสืบสานตำนานธรรม
สิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นมงคลเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตของหนูและคิรินให้ทุเราเบาบางขอให้จางหายขอให้คลายไปด้วยเถิดสาธุสาธุด้วยชัยบารมีสาธุ ตั้งจิตและลงนึกถึงสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรค สาธุสาธุด้วยชัยบารมี
ระบบสุดยอด
เป็นทุน เป็นทุน เป็นทุน
ลองอีกครับเป็นอีกครับ
อันนี้มาทำอะไรอัดซ่อมใช่ไหม
เป็น ทุนเป็นจะได้ไม่ต้องซ่อมให้อาจารย์ทำ
เป็น
เป็น
เป็นครับเป็น
ทาด้วยศรัทธาเป็นทุนมาด้วยศรัทธาเป็น
ยังไงแต่ขอทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็
ครับ
อนาคตก็ขอให้มันดีดีขึ้นไปค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ได้
อนันตนาคา
เอาใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่และการงานนะหนูนะ
ไหลมา
ค่ะ
ครับผม
ก็ มันก็เป็นโอกาสใหม่ ๆ ที่ได้ทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณทางอาจารย์จีดีอาจารย์โยแล้วก็อาจารย์ด้วยทาง
ครับผม
ทางเมื่อคืนด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ
ก็ทำ
ได้แน่นอนได้แน่นอนดีแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ